ปรับราคากันลงมาอีก 1 คันแล้วนะคะพี่ๆสำหรับ Isuzu d-max 2.5S คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab หรือว่าแคปเปิดได้นั่นเองนะคะพี่ๆคันนี้นะคะ เปิดราคาค่าตัวมาแค่ 359,000 บาทนะคะ พี่รถเป็นปี 15 นะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์รถกระบะทุกยี่ห้อนะคะ จะมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะพี่ๆวันนี้อยู่กันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ กลับไปไหนไม่ได้นะคะ Isuzu d-max เช่นเคยนะคะ ตัวนี้เป็น d-max นะคะ ปี 2015 นะคะ พี่ๆโฉมหน้าปี 15 เนาะ อันนี้เป็น 2.5S นะคะ ปี 15 เนาะ สีขาวประมาณนี้เลย อย่างที่เรียนข้างต้นไปนะคะ ลดราคาลงมาอีกแล้วนะคะ กับราคาที่เปิดตัวมาแค่ 359,000 บาท รถปี 15 350,000 ตัวนี้เป็น Space Cab นะพี่ๆ เป็นแคปเปิดได้นะคะ เดี๋ยวไปดูรถแต่ละจุดกันว่าจะเป็นยังไง ออปชั่นภายในภายนอกของเขามีอะไรบ้างไปดูเลย อันนี้เป็นโคมไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะคะพี่ๆ ไฟเลี้ยวติดมาในตัวแล้วนะคะ แต่แยกกันเนาะ แต่อยู่ในโคมไฟเดียวกันนะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆ โลโก้อีซูซุสีแดงชัดเจนมากตัดกับพื้นสีดำไปเลยนะคะ ดูข้างล่างหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนนะทุกคน ใครซื้อคันนี้ไปจะได้เป็นป้ายนี้ไปเลย1ทพเท่าทหาร 3265 กรุงเทพมหานคร เลขสวยมากนะคะ งวดนี้ก็จัดได้เลยนะพี่ๆ ฝั่งนี้ก็เป็นหลอดเหมือนกันทั้งสองข้างเลย มาดูที่แม็กของเรานะคะ แม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงาน เดิมแท้โรงงานนะคะ แม็กของอีซูเลย แท้โรงงานแน่นอน เป็นยางดันลอปเปลี่ยนมาให้แล้วปีใหม่เรียบร้อยนะคะ พี่ๆดูยาง อันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะ ใครออกไปนะ ภาษีพรบจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ มาดูซุ้มล้อ ซุ้มล้อเดิมแท้โรงงานให้ดูไม่มีนะคะ เม็ดอาร์คตรง รูเม็ดอาร์คตรงนะคะ พี่ๆ ซุ้มล้อเดิมแท้โรงงานนะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยเดี๋ยวจัดการทำความสะอาดให้ไม่มีปัญหานะคะ คันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะคะ ยางเป็นยางดันลอปนะ บอกไปแล้ว มา Space Cab เห็นไหมโลโก้ของเขานะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะ กระจกเป็นกระจกพับธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ น่าจะเป็นข้างหลัง 60 ข้างหน้า 6 ข้างหน้า 40 ข้างหลัง 60 แหละฟิล์มนะคะ ประมาณนี้เนาะให้พี่ๆดูฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะ ไปดูด้านหลังกัน แม็กยางข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ กับล้อหน้า4ล้อเลย ไปดูด้านหลังกันนะจ๊ะ นี่ โฉมด้านหลังของเขานะ หลอดไฟ LED นะคะ ชุดคู่ไฟท้าย LED ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาเรียบร้อยอยู่ตรงนู้นนะคะ และตัวนี้นะคะ กันชนข้างหลังเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำด้านตรงนี้ รถสวยสภาพดีมาก ให้ดู มือจับฝาท้ายเป็นโครเมียมเหมือนเคยนะคะพี่ๆนี่เดินดูรอบคันไปเลย เดี๋ยวไปชมภายในกันนะจ๊ะ มาค่ะพี่ๆมาดูภายในกันคันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูเรียบร้อยนะคะพี่ๆฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอันจะบอกภายในไปด้วยออปชันนะคะ อันนี้เป็นกระจกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พี่ๆออโต้นะคะ ปรับออโต้ปิดล็อกออโต้เหมือนกัน ปิดกระจกออโต้เหมือนกันนะคะ ภายในหรูหราโฉบเฉี่ยวมากนะคะเบาะหนังสีดำตัดกับผ้าสีแดงนะหรูหรามีสไตล์มากๆนะคะ พี่เท่ไปอีกแบบนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะหรูหรามีสไตล์อย่างที่บอกไปนะ เป็นแคปเปิดได้เนาะดูข้างหลังนะ พี่ๆกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะแต่ละจุดว่ารถเดิมแท้โรงงานเป็นยังไง ดูอย่างด้านล่างนะพี่ๆนี่คือน็อตเดิมแท้โรงงานนะคะ ต้องไม่มีรอยงัดแงะแกะใด ๆนะคะ ถ้าเป็นรถชนมาจะต้องมีรอยโป๊สีหัวน็อตต้องขยับ อันนี้ก็คือเดิมแท้โรงงานไม่มีขยับเลยนะคะพี่ๆการันตีให้ warranty ให้เลยรถเพชรยนต์นะคะพี่ๆถ้าใครซื้อคันนี้ไปนะ แล้วไปตรวจเจอว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะพี่ๆคันนี้เปิดเม็ดอาร์คให้ดูเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดู รถเดิมแท้โรงงานเม็ดอาร์คต้องเป็นยังไงนะคะ เดิมแท้สวยๆนะคะ เม็ดอาร์คต้องเรียงตัวกันแบบนี้เลยพี่ๆดูนะคะ ให้ดูเม็ดอาร์คต้องเรียงตัวกันแบบนี้ ถ้าเม็ดอาร์คไม่เรียงกันแบบนี้ หรือว่ามีรอย ตะปุ่มตะป่ำหรือว่าเป็นลักยิ้มนะคะ แสดงว่ารถชนหนักมานะ แต่ของเรา warranty ให้รถเกรด A ของเราเพชรยนต์ไม่มีแน่นอนนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถว่า มันจริงไหมรถสวยจริงหรือเปล่า ติดต่ออันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ ให้พี่ๆดูภายใน ตัวนี้เปิดให้ดูทุกจุดทุกมุม เดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องกันอีกต่อนะคะ เดี๋ยวดูภายในก่อน คันนี้เป็นพวงมาลัย multi power ขออภัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะ ไม่มี multifunction ใดๆเนาะพี่ๆ มาดูที่จอวิทยุกัน วิทยุเป็น CD นะคะ ฟังวิทยุได้เสียบสาย USB USX ได้ AUX ได้นะคะ พี่ๆเปิด CD ได้ฟัง FM PM FM AM ได้นะ แอร์เป็นแอร์มือปรับระดับนะคะสี่ระดับปรับได้เลยนะคะ เย็นมากเย็นน้อยปรับเอาตามความชอบนะคะพี่ๆเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาโรงงานนะคะ เกียร์ manual นั่นเองเกียร์เดิมนะคะ ของเขาเดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นคอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นช่องเก็บสัมภาระได้นะคะ วางแก้วน้ำได้2แก้วเนาะมือเบรกตรงนั้น เบรกมือนะคะ เดี๋ยวไปดูในเก๊กลางกัน เก๊กลางตรงนี้เราก็จะมีสำเนาติดรถไว้ให้นะคะสำเนาตัวนี้ใช้บอกว่ารถเดิมไหมเลขตัวถังเลขเครื่องตรงกันหรือเปล่านะคะ เจ้าของลำดับที่เท่าไหร่เครื่องดีเซลรถกี่ซีซีนะคะพี่ๆ ตัวนี้ให้ดูได้เลยนะคะ ทะเบียนกรุงเทพเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยตรงนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปตรวจเช็คได้นะคะ ว่ารถเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ พี่ๆดูภายใน กระจกมองข้างหน้านะคะ มีกล้องอยู่ในตัวเรียบร้อยนะคะ กระจกนะมีกล้องหน้าในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูภายในคอนโซลภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะ สวยงามนะคะพี่หรูหรามีสไตล์นะคันนี้คุ้มนะแอร์เย็นรถปี 15 นะคะ ออกไปนี่คือ สุดยอดแน่นอนนะคะพี่ๆคันนี้ก็คือแจ๋วนะคะ แจ๋วเลยเดี๋ยวให้ดู ใบสคบ นี่รถปี 15 เห็นไหมเลขไมล์147,310 กิโลเมตรนะ คันนี้รถปี 15 ไมล์140,000รถพี่ไมล์แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่มีกับกอไมล์แน่นอนนะคะ ให้ดูเลยไมล์140,000รถปี 15พี่ๆลองคิดกันดูว่าขับต่อ ปีเท่าไหร่ ก็คือคันนี้ก็คุ้มแหละค่ะพี่ๆก็คือไมล์เดิมตามโรงงานนะคะ ตามที่เขาขับมาไม่มีการกลับกอไมล์แน่นอน เครื่องดีเซล เลขเครื่องเลขตัวถังตรงสามารถเช็คได้นะคะพี่ๆเปิดราคามาที่ 359,000 บาทรถปี 15 คุ้มไหมคุ้มนะพี่ๆอันนี้ปรับลดราคาลงมาให้แล้วด้วยนะคะ ภายในก็จะเดิมๆปกตินะคะ เดิมๆตามนี้เลยคอนโซลสวยภายในสวยนะคะพี่ๆเบาะหนังแท้โรงงานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ตามไปเลยมาค่ะให้ดูที่ห้องเครื่องนะคะ พี่ๆอยู่กันที่ห้องเครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ 2.5 S DDI นะคะพี่ๆ ให้ดูแต่ละจุดนะคะ หัวน็อตนะคะ คานข้างหน้าก่อนนะ ไล่มาเลยนะ นี่ตัวล็อกฝากระโปรงเหมือนเดิมนะคะ เดิมแท้โรงงานนะคะพี่ๆไม่มีนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำตัดตอนนะแผ่นเพจซูมแผ่นเพจให้ดู ตรงเลขเครื่องเลขตัวถังสามารถเช็คได้เลยนะคะพี่ๆไล่ให้ดูเลยนะคะ นี่ น็อตฝากระโปรงเป็นยังไงนะคะ ให้ดูนะคะ แผ่นกันฉนวนความร้อนเดิมๆปกติเดิมแท้โรงงานเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆไล่ให้พี่ๆดูนะคะ หัวน็อตเดิม เดิมๆไปเลยนะคะพี่ๆดูนะคะรถปี 15 ห้องเครื่องก็คือสวยงามนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆให้ดูนะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็น Panasonic แล้วนะคะพี่ๆตัวนี้ขับออกไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องแบตนะคะ เราเปลี่ยนให้นะคะทุกคันนะคะ เปลี่ยนเป็นแบตใหม่ให้หมดเลยนะ พี่ๆดูนะคะ ห้องเครื่องซูมให้ดูกันชัดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเครื่องภายในนะคะของ 2.5S นะคะ D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าปี 15 เนาะพี่ๆ ใครที่สนใจอยากได้เป็นคันนี้หรืออยากเข้ามาดูรถอยากมาเดินดูก่อนนะคะพี่ๆ ติดต่อเข้ามาหาอันได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์กับไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะคะไลน์สามารถแอดได้นะคะ ตอบ 24 ชั่วโมงเบอร์เช่นกันนะคะ ใครโทรมารับหมดนะคะพี่ๆ ติดต่อมาได้เลยนะ ติดต่อกันเข้ามาอยากรู้รายละเอียดค่างวดราคารถนะคะ ติดต่อกันเข้ามารถปี 15 เนาะ ค่างวดราคารถเปิดตัวมาที่ 359,000 ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ 6,500 ถึง 7,000 บาทต่อเดือนนะอันนี้เราคิดให้คร่าวๆเนาะพี่ๆถ้าอยากรู้ว่าค่างวดต้องผ่อนจริงๆเข้ามานะลองมาถามมาเซ็นเอกสารมาเช็คกันดูว่าจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนเท่าไหร่นะคะ พี่ๆคันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันหน้าอันอันมาใหม่นะคะ เอารถคันใหม่มาให้ดูคันนี้นะ Isuzu d-max ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคันนี้หารถใช้ก่อนปีใหม่นะคะ โปรดีๆมีให้อีกเยอะนะคะ พี่ๆอยากได้รถสนใจติดต่อกันเข้ามา ไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณค่ะ